ลูกตายมีให้เห็น การที่ลูกตายแม่ตายยิ่งอันตรายมาก ยามคลอดลูกสมัยก่อนบ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี่ก็อันตรายหลังจากคลอดแล้วจังอันตรายสมัยก่อนนี่ในขณะคลอดอันตราย เพราะว่าทั้งเบ่งทั้ง ลมหายใจต้องเสมอกันเสียเลือดหลายว่าโอ้ยสมัยก่อน อันที่ว่าก็สิละเอียดอยู่ดอกข้อยก็เคยเห็นอยู่ เพราะว่าข้อยเป็นผู้ซอยหมอ พ่อข้อยนี่เป็นหมอตำแยข้อยนี่ไปนำพ่อข้อยตลอดเป็นผู้ซอยหมอไปพยายามให้เพิ่นข้าวสารแหน่อ่า หญ้า ของดีๆเพิ่นก็ฝนใส่ หยังให้คนกินสมัยก่อนยาห่อเดียวรักษาได้ทุกโรค แต่กี้นี่ยาห่อเดียว เอาไปเอามาซุมื้อนี่ง่าย ไปพาแล้วบ่ทันได้ ฮอด สองสาม คืนซ้ำเขาออกโรงพยาบาลได้พักฟื้นอยู่บ้านไฟก็บ่อยู่ คลำก็บ่คลำเห็นบ่พิษกระบูนพิษกันตะพึดตะพือเลยกินแล้วออกฮ้อนตนร้อนตัวยากลำบากโอ้ยขี้บักหลอกบักเลี้ยงเป็นตะพึดตะพือบัด แผลบ่ทันได้เย็บเรียบร้อยเลยขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมบ้านเป็นโสดแล้วนะแต่ เป็นตะพึดตะพือเลยซุมื้อนี้เห็นบ่ คลอดแล้วจะมีปัญหาสมัยก่อนอยู่ไฟเก็ดมือเก็ดขึ้นคลำกินโอ้ยกินแต่ปิ้งคา อาบน้ำหมดทวนทวนมีแต่น้ำร้อนบุเด้ เนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่คุณที่ ห้า หนึ่งพระพุทธสองพระธรรมสามพระสงฆ์สี่พ่อแม่ ห้าครูบาอาจารย์ ทุกคนมีครูเบิร์ดนั่งอยู่เนี่ยครูสอนหนังสือ ครูสอนการงาน ครูบอกให้ปฏิบัติดีเว้นชั่ว ครูของชีวิตคือคนตายทุกคนเป็นครูของเฮาเบิดเด้ เพิ่นเอิ้นว่าเทวทูตทั้งห้าที่มาปรากฏตัวให้เห็น ส่งจดหมายมาเมืองมนุษย์หลายเทื่อเฮาอาจจะบ่เคยได้เห็น หนึ่งส่งมาเป็นเด็กน้อยให้อูแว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  เฮามีความรู้สึกได้เห็นเด็กน้อยแล้ว เกิดอีกแล้วเนาะเกิดอีกแล้วเนาะย้อนมันสั่งกรรมเนาะเห็นบ่ อ่าคันบ่เห็นเขาส่งมารอบสองบัดนี้ตอน บาดเจ็บ ป่วย แข็งแรงปานใดก็โอ้ยบ่ไหวกินข้าวบ่แซ่บโอ้ย ย่างบ่ไหวโอ้ยนั่นนะยามเก็บ คิดจังไหนยามเห็นคนป่วยอ่ะ คันบ่ทันได้ส่งที่ครั้งที่สาม คนชราแก่ จะลุกละก็โอยละจะนั่งละก็โอยละมันดอกไม้ลอยละไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนละเพิ่งสอนภาวนาละพระอนิจจังพระอนัตตาละเราท่านเกิดมาละมีแต่ละจะตายละผู้ดีเข็นใจละก็ตายทั้งวายไปเพื่อเพื่อนถ้าท้องซื้อดอกบางคนบ่เห็นน้ำเจ้าขอ เกษาผมงอกบอกว่าตัวเท่าเส้นผมบงก้าวแก่แล้วเจ้าประการว่าซื้อ คนละคนเกษาผมงอกย่อมไม่กระไดออดาดอยู่ไหนเอามาย่อมให้กูนี่นะ หัวดำมือเก่านี่นะหัวก็เลยบ่ขาวยักเทียอันนี้บ่ได้ว่าชุบเจ้าได้ เออว่าเปรียบให้ฟังซื่อๆว่าชื่อๆนะ เออว่าซื่อๆ <laughs> เนี่ย นี่คือลักษณะมองให้เห็นภาพมองให้เห็นผลว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยคนตาย อ้าวเกิดแก่เก็บสุดท้ายเทวทูตมาให้ปัญญามาให้จดหมายจรตาย เราไปงานศพเขาก็บอกเราว่าอาวัตสังมยามริตพังตัวเราก็ตายเหมือนกัน ไม่มีข้อไหนเลยที่บอกว่าไม่ตาย แต่สิตายแบบไหนล่ะวะเนี่ย อันสมมติเจ้าข่อยสิมักแบบไหนก็เลือกเอาหนึ่งตายตามคิว สองตายแซงคิว อันมูแซงคิวไปหลายแล้ว ฟังไหนเนี่ยก็แซงคิวเห็นบออยู่ประเทศลาว อีนางมันก็ตัดสินใจ หนีปัญหากระโดดข้ามสะพาน ตายแซงคิว นั่นแซงคิวไปแล้ว ตายยังได้เขาก็ให้ไปอยู่สวรรค์เนาะคันขึ้นด้วยน้ำคมคมคนคือสิมวนเนาะ เพราะว่าอย่างว่าที่คนหักก็มีคนสร้างก็มี อันมูคนหักก็ว่าขอให้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ กำลังสิเป็นนางฟ้าอันมูสร้างมาเนี่ยคอยมันตกนรกบกใหม่ <laughs> ลงมา สรุปแล้วคำบอกของคนมันซอยขึ้นสวรรค์ได้บ่บ่ บ่ได้ ฉะนั้น ก่อนตายเขียนไว้เด้อ พิธีกรไม่ต้อง กูอ่านเอง เอาละอัดเสียงไว้เลย แต่ก่อน ข้าน้อยก็เป็นคนธรรมดานี่เด้ ตายวันนี้คือสิพักกันย่านละเนาะอย่าย่านเด้อจังสินะยายว่าไว้อัดเสียงไว้รอด อีหลี ข้อยก็เริ่มอัดไว้แล้ว ช่วงโควิดข้อยก็อัดไว้ข้อยย่านข้อยตาย ข้อยไข้แห้งหลายเข็มแรก ข้อยคุ้มผ้าเรียบร้อยข้อยย่านข้อยตายมันข้อยก็อัดเสียงไว้นะ เขียนจดหมายไว้พร้อมหมดแล้วบ่บอกเลยเขียนมาหยังยาย เออเขียนไว้ อ่าแต่ว่าจับความได้ก็คือหนึ่งบ่ต้องอ่านประวัติหยังหลาย สองบ่ต้องเก็บไว้หลายมือมันทุกข์ผู้เป็น มันสบายพวกกินพวกเล่น ทุกข์ผู้เป็นยังไงผู้คุ้มผู้ดูแลศพมันลำบาก แต่กี้ก็ มันก็สิศพอยู่บ้านก็บ่กล้าเฮ็ดให้ไถนาแม่นบ่ เออตำหูเกี่ยวเข่าสีเข่าเขาก็บ่เฮ็ดเด้ซุมื้อบ่อ่อนซ้อนดอกตกบ่ตกก็ตามกูเฮ็ดของกูเซยพุ่นล่ะ นั่นล่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ฉะนั้นเฮามีครูบาอาจารย์ทุกคน เฮาสิดึงตัวไหนมาเป็นครูบาอาจารย์เฮา บุญครั้งนี้คือกันบ่เนี่ย อันหมู่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ด ตามกันมาบัดนี้ นี่ก็พาเฮ็ดได้นี่ก็เลย หนึ่งให้ทานเฮาก็ มาทานน้ำเพิ่น สอนรักษาศีลเฮาก็ศีลบ่ทันได้ขาดว่างเจริญพุทธมนต์ก็รักษาศีลแล้ว สามเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมเห็นบ่ เกิดจักศาสตร์จักศาสตร์ก็มาพ้อจังซี่อันจนหลุดพ้นกิเลส อันหมู่มักม่วนเกิดจักศาสตร์จักศาสตร์เขาก็เกิดมาม่วน เขาก็เอาเรามาเลี้ยงเขาเอามากินคือเก่าเอาหมอลำมาคือเก่าขางัวขาควายเขาเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดจังซั่นคือเก่าเห็นบ่ จนสุดท้ายของเขาน่ะสะสมมากเข้าเข้ามาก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 เข้าเขาก็ได้รับกรรมของเขา เขาก็ซอยบ่ได้เด้อบาดเนี่ย บางครั้งอยากซอยอยู่แต่ว่ามันก็ซอยบ่ได้เนาะ ความวิบัติความหยังมันก็จะเกิดขึ้น ตามลักษณะ ฉะนั้นบุญกฐินเนี่ย จึงเป็นศูนย์รวมของความมั่นคงของศาสนา มั่นคงจังได คันวัดใดบ่มีพระจำพรรษาเลยนั่นเฮ็ดกันบุญกฐินบ่ได้ เพราะว่าหยัง มันบ่มีพระจำพรรษา เอาพวกเจ้าก็เห็น วัดพระแก้วเอาบุญกฐินบ่ยาย มันบ่มีพระจำพรรษา วัดสายตาประกอบแว่นเอาบุญกฐินมีบ่ยาย วัดรอบเอวแม่ค้าเอาบุญกฐินมีบ่ซั่นน่ะ บ่มี เพราะบ่มีพระจำพรรษา แต่ว่า วัดที่มีครูบาอาจารย์อยู่นี่ความมั่นคง โยมกับอุปถัมภ์อุปถาก ซุมื้อเลยกลายเป็นกฐินประยุกต์หลายที่สุด กฐินนั่นก็คือความสำคัญสูงสุดก็คือ อยู่ที่ ผ้า อานิสงส์ ผ้าคือต้องเป็นกฐินผืนใดผืนหนึ่งบ่มีผ้าเป็นกฐินบ่ได้ แม้สิมีเงินเป็นพันล้านก็ตามเอามาให้ในกองกฐินไม่มีผ้าสักผืนไม่เป็นกฐิน สองอานิสงส์พระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์พระให้ได้ อานิสงส์อยู่ห้าข้อ ไปไหนมาไหนไม่ต้องบอกลาเจ้าวาดคราจำเป็นสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์เนาะต้องทาตามหลวงพ่อจะทำนั่นทำนี่ออกจากวัดก็บ่ได้ผิดวินัยเด้ หลวงพ่อผมจะกลับไปยามญาติยามโยมเด้อผมจะเดินธุดงค์เด้อไปบอกว่าได้หลวงพ่อก็ภาวนาอยู่เก็ดมื้อเก็ดคืนเดือนสองเดือนก็ต้องพยายามเนี่ยพระเจ้าเลยเห็นความสำคัญตัวนี้ก็เลยให้พระภิกษุได้อานิสงส์กฐิน สอง ผ้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะที่ปลายฝนต้นหนาวจากนี้ไปจนถึงกลางเป็นเดือนสี่ แต่ปกติพระเจ้าให้ใช้ชุดเดียวจีวรหนึ่งผืนสังฆาติหนึ่งผืนสบงหนึ่งผืน ถ้าจะเปลี่ยนใช้ของใหม่ก็ต้อง วิกรรมของเก่าเอาไว้ และถ้ามีใครมาขอต้องสละให้คนอื่นไปรูปอื่นไปเห็นบ่เพิ่นบ่ให้เก็บหลายสี่หาผืนเนี่ยแต่เมื่อมีบุญกฐินได้รับอานิสงส์มันสามารถจะมีกี่ชุดกี่ชุดก็ได้แต่ถึงกลางเป็นเดือนสี่ก็นำมานับหนึ่งไหม นั่นพระเจ้าเป็นสงเคราะห์พระพนันเด้ สี่โยมจะออกชื่อโภชนะอาหาร ห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่างแปดอย่างไม่เป็นอาบัติสักครั้ง ออกคำไหนบ่เป็นอาบัติจักอันหลวงพ่อนิมนต์ฉันแกงไก่ใส่นอไม่สมได้ขน่อยมืออื่นจะมาเพ่นจังหาร ถ้าพูดอย่างนี้พระฉันคำไหนอาบัติคำนั้น จึงมีคำว่าใส่บาตรอย่าถามพระเห็นบ่เนี่ยคำเนี่ยแต่หลังจากได้บุญกฐินแล้วมาเลยมาเลย <laughs> มาเลยอยากจะยอมมาม่นเท่านั้นล่ะเออแต่ว่าสิ่งที่ฉันได้นะสิ่งฉันไม่ได้ก็จะไปเอามาเนื้อสิบย่างอ่ะก็เลยเนี่ยทีนี้ ได้รับอานิสงส์ยังไม่เพียงพอ ภิกษุสามารถ มีลาภ เกิดขึ้นในวัดไหนก็เป็นสมบัติของวัดนั้นวัดอื่นไม่สามารถจะแย่งแม้แต่บริวารของกฐิน บักพร้าวบักกล้วยหอยอ่อนต้นเต้นอ้อยหมดนี่ แม่นพระทั้งอื่นมากไกล แม่นจะเป็นประมุขสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดมากโอ้ยบักกล้วยหวีเนี่ยได้เว้ยโอ้ยอ้อยลำนี่แม่อยากได้คือรถเด้ไปกินถ้าวัดนี้ไม่อนุญาตพระที่จำพรรษาอยู่วัดนี้ผมก็เอาไว้ถ้ากินคือกันอยู่ครับ ไม่มีสิทธิ์แตะต้องแม้แต่นิดเดียวนั่นพระเจ้าคนบัญญัติไว้เด้ หลวงพ่อสังฆราชมานี่ใส่อำนาจเราสังฆราชขอกล้วยหวีนี้อันนี้ก็สมมติให้ฟังซื้อได้ยากแต่มันบ่เอาวันนั้นดอกหลวงพ่อก็เดี๋ยวมันมีนั่นน่ะ เอาไปไม่ได้นั่นคือสิทธิของพระ และสำคัญยิ่งเวลาพระออกพรรษารับการกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาสังฆาติปาก็ได้เลยค้างคืนไม่เป็นอาบัติ เอาไปแค่สบงจีวร สบายช่วงเนี้ยวัดใดเฮ็ดกฐินแล้ว ก็ต้องเอาสังฆามาใส่รถไปนำแต่ตื่นเช้าทุกเช้าถ้ายังไม่ได้รับกฐินเนี่ย จีวรต้องอยู่หนึ่งศอก ห้ามห่างศอกหัตถบาท หัตถบาทคือหนึ่งศอก ถ้าตื่นขึ้นมาปั๊บแก่งจังปางจีวรอยู่ในพวกไหนอยู่กุฏิอีกวัดหนึ่งเจ้าของอยู่โพโลแก่งอยู่วัดนี้เป็นอาบัติ ผิดศีลน่ะเห็นปะ แต่รับกฐินอยู่ปุระหม่องก็แล้วแต่ว่าเอามากก็ตามแต่ไม่เป็นไรเห็นว่านั่นคือวินัยห้าข้อคือความสะดวกสบายโยมก็ได้ทำบุญเรื่องเรื่องวินัยทาน นั่นของพระเด้ ถวายความสะดวกจึงเป็นความมั่นคงของพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์แบบแต่ส่วนโยมมาเนี่ยยามพระท่านสวด กาเลททันติสปัญญาวทันยูวีสมัชรากาเรนทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปัสสนมานา ซึ่งการเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ถ้าเรื่องง่าย คนทุกคนก็เป็นกันหมด วัดทุกวัดคงมีกฐินหมด ถ้าเป็นเรื่องยาก คงจะไม่มีใครเป็น ไม่ยากและไม่ง่ายอยู่ที่ว่าผู้มีศรัทธามากแค่ไหน หนึ่ง ความรักในศาสนามีเพียงแค่ไหน ถ้าบ่มีความรักในศาสนาบ่มีใน ที่จะสืบทอดพระศาสนาสืบเนื่องต่อไปอุปถัมภ์คำสู้ดูแลซอยเพิ่นจ้างให้กระบ่ได้เกิดบุญกฐินเกิดขึ้น สอง ชื่อเสียงย่อมกระจรกระจายไปทั่วทิศหมายความว่า ถ้าเรา ไม่เห็นแก่พระพุทธเจ้าไม่เห็นแก่วินัยพระเจ้าไม่เห็นแก่พระเจ้าพระสงฆ์ แม้แต่ได้ยินชื่อประกาศใส่หูกาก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 คำเศร้าคำเศร้าคำเศร้าแรงสอดแกงมับคำเศร้าแรงสอดแกงมับเราก็ไม่สนใจสักหน่อยเลย ไปโลดพักกันไปโลดไปโลดพักกันไปโลดไปโลดพักกันไปโลดเห็นไหม สาม วิสารโทแก้วกล้าอาถรรพ์ ไก่ปานี่พวกเขาก็ยังหมูหมนปนปลามาเห็นบ่ มาหอดเครื่องปลาอ้อยสิบ่แว่กินอ้อยเครื่องทางดวงทุกคนก็เลย อันผู้มารู้ดูว่าเป็นหยังดอกอันผู้มาใหม่เนี่ยว้ายถือว่าเนาะว้ายถือว่าเนาะขอบคุณธงที่ติดไว้ทุกระยะ ไปมาครั้งที่สองก็ถือย้อนธงเนี่ย ครั้งแรกเป็นตาญาณคนอีกฝนก็ตก มาปีนั้นฝนตกแม่ว่ากูว้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเออ โทรหา พอนั่นก็มิดสลีบัดเนี่ย โอ้ยคืนบ่มีวันตายกูตายตายกูตายไปไปไปให้สุดไปให้สุดไปว่าพ่อกลับก็ได้วะ พอหลวงพ่อแล้วสั่งไว้ไปแล้วหาแล้วไปได้แล้วไปแล้วพิษกันได้เฮาอันนี้ก็ว่าเองดอก อ่า ก็โอ้ยหลวงพ่อก็ทำบาปแท้มาหอดตึกรักว่างในกับสวนทางกับหลวงพ่อวิไลอยู่ มาทางนี้สวนทางปุ๊บกับเบรกกึกอยู่กลางป่าอ้อยเนาะเขาตกใจเขาก็ไปรถเขาก็ได้สนใจแล้วเนาะ ไปรถจะจอดจะจอดพอได้มาดักดักกันมันจะมาดักก้นกันเนี่ย บีบแต่เขาก็ตกใจแล้วเนาะรถหลวงพ่อวิไลของบนเบิ้งเนาะเพิ่นจำรถคอยได้ ไปเลย ว้ายหลวงพ่อ ที่แรกก็กระจกลงบีบแต่ใช่ไหมถึงปนกูกลางทางกูไม่ยังไงเราได้เอารถอะไรแม่งวะ กลางป่าอ้อยมาหาบีบแต่ใส่กันตกใจเนาะ เปิดดักที่จะตีกันใช่ไหม ข้อยก็เตรียมพร้อมเหมือนกันแล้วอาวุธก่อนกัน เอากระจกลงมาจานเลิศก็ทักทายก่อนครับพ่อใหญ่บุตรหลวงพ่อน่ะ บางว่าบางใดดอกมันสวดมนต์แล้วกลางทางพอดี เนี่ยก็คือเป็นบุญเป็นบารมีที่มาได้ย้อนหยังย้อนกิตติสัทโธชื่อเสียงย่อมกระจรกระจายไปและข้อที่สี่อสมุลโห เฮาย่านเฮาหลงสติตอนตาย ย่านบ่ได้เกาะบุญ บ่ได้สู้บุญ เกาะบุญจังไหนย่านเป็นคนบ้าคนปวงไปตัวที่ ให้หน้าตากล้ามึงแบ่งนั่นแบ่งนี่มึงเอาไปหลายพวดเงินกูอยู่นั่นเอามาแม่สูเอานุจนาการสูก็กี่ทีเอาผู้ใดเอามานะไม่ใช่เอาของกูไปให้ยังเอามาเนี่ยก็คนปวง แต่คนเฮ็ดบุญกฐินแล้วสิบ่มีตัวนี้อสมุลโหเนี่ยไม่หลงทำกาละกิริยาบ่หลงตาย แล้วบ่ต้องไปบอกลูกหลานดอกคนละคน คันกูตาย กูขอร้องอย่าเอากูไปเผาปราสาทเอาเป็นยังล่ะ กูย่านผี เจ้าสิบ่ย่านผีไหนเจ้าตายเจ้าก็จะไม่เป็นผีกูย่านผีเก่ามาหลอกผีใหม่พูดอ่ะ อันนี้พวกหลงตายหรอกหลงเจ้าของ ย่างไปเฮ็ดบุญธาตุอยู่ในวัด คันแม่ตายเอาธาตุใหญ่ก็ได้เด้อไปยังละแม่น้อยจะมีอึกอัดว่าหุ่นแล้ว คิดน้ำเขาบททุกอย่างทุกเนี่ยโอ้ยเกินไปโพด เนี่ย นี่คืออสมุลโหและข้อสุดท้ายที่เราจะได้รับก็คือสุขติงสุขติ สุขติงแปลว่าคติที่ไป สุขติย่อมไปย่อมไปสู่สุคติหมายความว่าไปดีถ้ามีชีวิตอยู่ก็ไปสู่สถานที่ดีเจอบุคคลดีและมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ตายจากโลกนี้ไปแล้วหนึ่งตายไปไม่ตกนรกยกจิตขึ้นสู่สวรรค์เกิดทันศาสนาพระศรีอานและบรรลุพระนิพพานได้อย่างง่ายดายเอาละพอดีแล้วเนาะบัดเมื่อยแล้ว ใส่ไม้ตะโกนแทนไมโครโฟน มาปีกายเพิ่นได้ตั้งเครื่องน้อยไว้ให้อยู่ไข่อยู่อันนี้ตั้งเครื่องใหญ่มันทั้งหอนทั้งไก่พร้อมอ่าย้อนใส่กันพร้อมขณะบ่ได้เปิดเพลงนะก็ขออนุโมทนาบุญเด้อกุศลผลทานเฮาสู่ผู้สู่คนบุญใดที่เฮาสร้างสมก็เป็นบุญของเฮา โจรขโมยไปก็บ่ได้มีแต่เป็นสมบัติของเฮาเองเลือกสวนไร่นาทรัพย์สินเงินทองเฮามีหลายบางครั้งก็เป็นอันตรายลูกหลานแย่งกันแน่คนเห็นแน่ก็อยากได้นะอยากลักอยากขโมยแต่ว่าบุญกุศลสร้างสมไว้หลายปานใดก็เป็นของเฮาเกิดภพชาติใดก็เป็นของเฮาอยู่ภพนี้ก็ใส่บุญกุศลของเฮาโจรไปขโมยอยากได้สิตายมันก็ไปบ่ได้กันเฮาบ่แบ่งให้มันฉะนั้นบุญกุศลส่วนนี้ก็จงดลบันดาลจงรักษาท่านทั้งหลายคุ้มครองท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละอายุขอให้ยิ่งยืนนานวรรณะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องละอองใสสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาด้วยคาถาที่ว่าสิทธิกิจจังกิจอันใดที่ตั้งใจก่อสร้างกิจนั้นจงสำเร็จดังประสงค์เถิดนาสิทธิกำมังการงานใดตั้งใจบำรุงบำรุงไว้การงานนั้นไซจะได้สำเร็จไปพันๆเถิดนาสิทธิเตโชชโยนิจจังเดชให้เรืองปรากฏมีผู้ใดคิดคดทรยศปองร้ายก็มันเพ่งพ่ายไปพันๆเถิดนาสิทธิลาโภมหาลาโภนิรันตรังนับจากนี้เป็นต้นไปลาภยศสรรเสริญสุขใดจงหลั่งไหลหล่อล้นดุจหนึ่งท่อทานจนจะได้สิ้นสุดลงเถิดนาสัพพสิทธิพระวันโตโวขอสัพพสิทธิมงคลที่ทุกคนอยากได้จงสมมโนมัยของเราท่านทั้งหลายทวนทั่วกันทุกครอบครัวทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุอาโห พุทโธ สาธุอาโห ธัมโม สาธุอาโหสังโฆ อาหังพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสรณังคตา อุบาสิกตังจะเยเสสิง ภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณังอุตตมัง เอตังสรณามะคะมา สัพพะทุกขาปมุจจเย ยะถาพลังจะเลยยะหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขานิสารณเสวะ ภาคินิสังอนาคติ กายเยนะวจานวเจสัสสวะ พุทเทกุกมังปะกะทังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุ อัจจยันตังกรันกะเลสังวาริตุงวะพุทเท กายเยนะวจานวเจสัสสวะ ธัมเมกุกมังปะกะตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุ อัจจยันตังกรันกะเลสังวาริตุงวะธัมเม กายเยนะวจานวเจสัสสวะ สังเคกุกมังปะกะตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุ อัจจยันตังกรันกะเลสังวาริตุงวะสังเค อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เอาไปยิ้ม
ถ้าดึกกว่านี้ก็คงจำลืมหมดแล้ว
โอ้ รัดไปคุณมันเอาไปค่ะ มาเที่ยวนี้คือสิมาง่ายอยู่เนาะค่ะ
อืม
มามารอบนี้คือสิมาง่ายอยู่เนาะ
ไข้กว่าเก่า
เพราะว่ารอบรอบแรกยากตื่นหน้าตื่นหลัง โอ้เห็นหุ่นอยู่น้ำทางตัวหุ่นอยู่น้ำทาง
อ๋อ
เยี่ยมแข็งแรงนะ
อ๋อ
หุ่น
คุ้นแล้ว
หุ่น
เออ
บ่ตะกี้มัน
ไม่ยิงวันเราอย่ามาหลอกกูเด้อว่าซั่นไม่ยิง
มันแขวนอยู่ตรง
มีหอดสินมีหอดเสือตัวหอยมันต้นในเตียน
ครับ การลิงเขาเจ้าลิงมันไปกิน
ลิงลิงหลาย
อ๋อ
ข้าวโพด มันไปกินข้าวโพดเขาเลยแขวน
อาตมาบ่ค่อย
ลิงหลาย
ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะ เห็นก็สิจอดถามหมดล่ะ อยากพ้อซ้ำ ก็เลยบ่นั่นปานใด
แก่แน่ละล่ะเดี๋ยวนี้จะหาข้าวโพด
อ๋อ แต่แต่ทางที่มันเละเนาะที่เฮา
เอาหันฝนตกลำบาก
แต่ว่าวันนั้นก็ มัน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 ฝนตกมันก็เลย
ไปอยู่พี่ก็ได้พี่ก็ได้
คุณยายเสียน นอนนี่เลยคะ
ไอ้นี่มา เยี่ยมเยี่ยม
ถูกต้องแล้วล่ะ
นอนนอนนอนพี่บ่
ถูกต้องแล้วล่ะตอบคนละประเด็นนี่แหละคนแก่ของจริง ถามว่านอนนี่บ่รัดคู่มันนี่อะไร
มื้ออื่นสิไปหาหมอบ่ ดีละลาได้มากมื้อนี้
งวนก็นอนนี่ตัว ครับ กลับอยู่ ปล่อยแต่มีงวนไว้
ว่าตั้งแต่ แม่นี่แล้ว นอน ก็ตัว
ว่ายังหน่อยกับพี่เมีย วันนี้กับหลานเรา นอนขอสองคนกับคุ้มแล้ว
บรรยากาศครับบรรยากาศ สำนักปฏิบัติธรรม
เนี่ย ครับไปครับ
ภูผาบักโงน
เนี่ย
ภูผาบักโงนเพิ่นว่า
รอดไปแล้วไป
<laughs> ภูผาบักโงน
ไปถอด
ตำบลนาดินดำ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยครับ เทศจบลงไปคือพระอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโม เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม บ้านกลางป่า ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ครับ
เป็นไรหรอกแต่ว่างได้ไหมครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามรับชมรับฟัง สาธุสวัสดีครับ
ได้คุณรับฟัง
อืม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ฮะ เป็นแล้วง่ายก็เหรอ
ไปนอนเดี๋ยว
แล้วมันไปไหน